บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปจะมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาโตหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจจะ อัตโขจตุนนังสุทธาวสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอจังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาโตหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจจะยานนูนะมยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสัมมังกิต อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจจะปัจเจกถากคถา ภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปิมานะ นามะภลวาปุริโสสัมม มัชชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาสีสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาทิตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกาถาภาสีมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมคตาอาคะตมหะ อิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตะสังขันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตันตะภิกขโวอมาทะสังหังสุ จิตตังอัตโน อุชุกมะกังสุสารถีวะนิตานิคะเหตวาอินทริอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาคีลังเฉตวาปลีคัง อินทคีลังโอหัจจมะชิเม มะเมชา เตจรันติสุทาวิมะลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนะเตคัสมินขมิสสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายัง ปริปูริสันติติ อัตโขภควาภิกขุมันเตสิยภุเยนะภิกขเวทะสะสูโลกตาตูสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสนายะภิกขุสังคัจจะเยปิเตภิกขเวเหสุอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุง สยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสสันติ สยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเททิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนะสิกโรทะภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขปิเตภิกขุภควะโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตากิริกัปพรังปหิตตา สมาหิตาปุถูสีหาวะสัตละลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสา สุทธาวิปสันนะมะนาวิลาพิยโยปัจจสเตยตวานวะเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสวเกสสนิรเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเต จะอาตัปปะมะการุงสุตวาพุทธสะสสนังเอตะเอสัมปตุระหุ ญาณังอมนุสสานะทัสนังเออเปเกสตะมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัตถสุงอเปเกนันตะมัตถคุงทิสาสภาพุชาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายาวาคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสวเกสสเนรเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหัง กิตยิสามิคิราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากปิลวัฏวาอิทมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวัตตายขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสหัสสายขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชหหิโกเวปุลสสานิเวสนังพิยโยนังสตะสหัสสังยักขานังปายิ รุปาสติกุมพิโรราชหหิโกโสปากสมิติงวนัง ปุริมจทิสังราชาตตารัตโถปสาสติกันทพานาอธิปติมหาราชยสสิโส ปุตตปะปุตตาปิตตะปะหาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขิณจะทิสังราชาวิรุหโล ตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภหาโวอินทนามา มหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสีโนโมธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโกปัสสสตินาคานาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาสิปุตตาปิตัสสะภหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสีโนโมทานามา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรจัตทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยขานาธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปะปุตตาปิตัสสะปะหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัท ปุริมัทิสังทตะรัตโตทักขิเนนะวิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันทละมานา อัตถังสุวะเนกปิลวัฏเวเตตังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจานิกาตถา มายากุเทนะถุเวเทนะถุวิทูวิ วิภูจวิภูโตสหะ จันทโนกามะเสโถจะมะจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัจโยจะเววะสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนกันทัพโพ จะกันทัพโพนะโลราชาสนุสโพ อาคูปัญจสีโขเจวะติมพะโรสุริยวัจจสา เอเตจัญเยจะราชาโนกันทัพพาสหราชูภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัตาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลัสสตาราอาคูปยาคาสหยาติภิยามุนาทตารัฏฐาจะอาคูนาคายสสีโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนะคะราเชสหสาหรันติทิปปาทิชาปักขีวิสุทธจักขู วิหายสาเตวนะมัจฉปตาจิตราสุปนาอิติเตสะมานามังอภยันตทา นาคราชานะมาสิภุปันนโต เขมะมะกาสิพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสารณมะกันสุพุทธัง ชิตาว ชิตาวชิระหัตเถนะสะสมุทธังอสุราสิตาภาตโรวสวัตเสเต อิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมูจีสัมหะสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจมนา นามกา สันไนยะหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุ ปะคะมุงสมโยธานิพัทธเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคต ตถาคมูวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยะสสาสหะเมตตากรุณกายิกาอาคูเทวายสสิโนทะสีเตสัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนตุจะเตวาสหลีจะอสมาจะเว จตุเวยะมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะลาหกาวะสูนังวาสะโวเสโถสกโกปาคะปุรินทโทสะทะเสเตสัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอริ t กาจะโรชาจะอุมมาปุปะ นิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัตต อัตตะอัจจจุตา จะอานิชกา สุริยรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโนทะเสเตสัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมนามนุส มนุสสามานุสุตตมาขิตถาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวา เยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสสิโนทะเสเตตถากายาสพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหารุณาคูเวกนัสสาสหะโอทาตคยหาปาโมขาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคชา มิสกาจยสสิโนทะ นะยังอาคาปชุนนะโน โยติสาปิวัสสติทะเสเตทัสถากายาสัพเพนะนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากันทกาจยสสิโนลัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอสวานิมานารติโนอาคูอัตาคูปาระนิมิตา ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนะนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตตเถเตเทวนิกายาสัพเพนะนตวันนิโนนามันนวะ เยนะอาคัจฉุงเยจัตเยทะสิสทิสาสหะปวุฒตาชาติมัคคีลัง โอคะตินนะ มะนาสวัง ทักเขโมขตารังนาคังจันทังวะอสิตะตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตา อิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกานัง มหาพรหมาภิ ติทิตะติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมกายโยอายะสสิโส ทสิทธะอิสรา อาคูปัญ ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัจจะมัชฌะโต อาคาหาริโตปาริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมระเสนาภิกามิ ปัสสกันหัสสะมันทิยัง เอถะกันหะทะพันธะทะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจิทะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปยสายิปานินาตะละมัตตะละ มาหัจจะสารังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตตาโส ปัญจุทาวัตติ สังกุโทอสยังวะเสทันจะสัพพังอภิญญายาวะขิตวานะจักขุมาตะโตมันตยิสัทธาสวเกสสเนรเต มารเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสตนัง วีตาระเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิจยุง สัพเพวิชิ วิชิตังสังคามาพยาตีตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวากาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมะเตโช ชยาสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการัสสะสัมพันตรายะนิวารณะสมัตตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทัตวัตตติงสัมมหาปุริส ลักขณานุภาเวนะอาสีตยานุพยัญชนานุภานะอัฏฐ ทุต ระสตะมังคลานุภาเวนะฉัน พัน ฉันพันนรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปาริปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารติมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตตถปารมิตานุภาเวนะศีละสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรม มัคขันธานุภาเวนะนวโลกุตต ระธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปต ติยานุภาเวนะชลพิยานุภาเวนะจตุสัจจะญาณานุภาเวนะทัสสพลกา ทัสสพลญานุภาเวนะสัพพัญญุต ญาณานุภาเวนะเมตตากรุณากะ กรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะ ระตะนัตตยสารนานุภาเวนะตุยหัง สัพพโรคะ โสกุปัททวะ ทุกขโมทุกขโทมะนัสสุปายาสา วินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวิสันสันวินัสสันตุสัพพะ สัพพสังกัปปตา ปาตุยะหังสมิชันตุทีคาตุยุตาตุยะหังโหตุสตวัสสะ ชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปัปสปัปพะ ตะวะนะภูมิคังคามะหะสมุทธาอารักขตาเทวตาสทาตุมมะเห อนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสนติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสนติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสนติภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานังปาปัคขหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขตะยักขภูตานังปาปัคขหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขตะยักขภูตานังปาปัคขหะนิ วารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานะวาคะเมยะ นปติกังเขอานาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถะตีตัมปะนิหีนันตัง อัปปะปัตตะตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งที่ยังมา ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปัป ปันนัจจโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอะหังอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทธามนุภรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนือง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 ให้ปรุโปร่งเถิด อัจฉเชวะทิจจะมาตัปปังโกชัชยา มะระนังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติสันโต อาจิกเตมุนีติ พระผู้พระมุนีผู้สงบย่อมย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้ชะแล บทที่สิบเจ็ด อภินนะหปัจจเวขณปะทะ ชราธัมมะมะมะหิ ชรังอนัตติตา เรามีแก่ความเรามีความเป็นแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธรรม พยาธิธัมมะมะมะหิ พยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธัมมะมะหิ มะรังนาอตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมะนาปิเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ ถือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมะ กัมมมัสสะ กัมมหิ กัมมะทายาทา กัมมโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังมะยังกัมมะกะริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะยาทายาทาภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอมเหหิ อภินนะหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ